ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ไม่ดก ปีนี้ไม่ดก ร้อน กว่าจะหนาวแต่ก็ร้อน ป้าบัว สวัสดีนะคะ พริกอะไรอ่ะ เอามาจาก อันเนี้ยเอามาจากบ้านเราอ่ะ ป้าบัว ชี้ฟ้าเหรอ เขาเขียนว่าพริกชี้ฟ้า ตอนที่หนูเอาเม็ดมันมาจากบ้านเรานะ ที่หนูเอาเม็ดมาจากบ้านเรา เขาบอกว่าพริกชี้ฟ้า คงจะใช่เนาะ เพราะมันชี้ขึ้นฟ้าเนาะ <laughs> สารเนาะ สวัสดีนะคะ มันชี้ขึ้นฟ้าไง เขาคิดว่าเป็นพริกชี้ฟ้าแหละ <laughs> ข้างซองนะ เอาเม็ดมันมาเพาะ เนี่ย ดกได้แค่เนี้ย เออ เดี๋ยวเอาปีหน้าเอาเม็ดมันไว้ทำพันธุ์ ปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าเอาใหม่ เพราะช้าด้วย ได้แค่เนี้ย ร้อนมาก แต่อันนี้เขาเขียนว่าพริกกะเหรี่ยง ใช่ไหม อันเนี้ยมันเขียนข้างถุงว่าพริกกะเหรี่ยงใช่ไหมคะป้าบัวสีแบบเนี้ย ขาวๆอย่างเงี้ยพริกกะเหรี่ยงเขาว่าเผ็ดๆใช่ไหมแบบเนี้ย อันนี้พริกที่อิตาลีนะคะ จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ ก็จะเหมือนพริกขี้หนูบ้านเรานี่ แมง โอ้ย อันนี้พริกบ้านเราเม็ดขาวๆนี่ <sighs> ร้อนมาก <laughs> โอ้ยใส่เสื้อแขนยาวเพราะยุง หมดแหละ เก็บได้3 เม็ดหมดแหละ โอ้ย เหลือโตน เก็บได้แค่นี้นะคะ เพราะเรามีแค่นี้ หมดแล้วล่ะ เอาไว้เอาพันธุ์มันสักปีหน้าเนาะ หมดแหละ มีแต่ต้นกับใบ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ออกลูกด้วยซ้ำเนี่ย มีแต่ใบตอนแรกอะ ปีนี้ปลูกพริกขี้เหร่มากเลย มัวแต่ทำ YouTube ไม่ได้เข้ามาเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยเข้าสวนเท่าไหร่ ไม่ค่อยเข้ามาดูแล เอามาลงไว้แล้วก็มาเก็บอย่างเงี้ย มันก็มักง่ายเกินเนาะ เนี่ยค่ะ จินดามั้งเรียกพริกเครือใช่ไหม อันเม็ดขาวๆเนี่ยนะ มันเขียนข้างถุงว่าพริกกะเหรี่ยงนะ หนูก็เอามาเพาะ เพาะเสร็จก็มาปลูก ปลูกก็ได้นี่ก็จะเป็นพันธุ์ดูไบ มันก็โตให้อยู่ ได้หมดแล้ว โอ้ย วาสนา เก็บพริกได้3 เม็ด ร้อนมาก ไม่ดกเลยปีเนี้ย เอา3 เม็ดก็เอา เดี๋ยวจะเอาไปตากแดด เอาไว้เอาปีหน้าเนาะ นี่ พริกจินดาตำบักหุ่งอร่อยใช่ไหม วันละช่องสวัสดีนะคะ คนละสายพันธุ์เอาเหรอ นี่ผักบุ้ง เก็บผักบุ้งสัก3 ยอดนะคะ เอาถุง นี่ผักบุ้งนะคะ <laughs> ผักบุ้งมาจากบ้านเราโอ้ยโทรศัพท์กะตีลังกาอีกแล้ว เอาอะไรนี่ ล็อกไม่อยู่ นี่ผักบุ้งนะคะ พี่วันละช่องสวัสดีนะคะ เก็บยอดผักบุ้งไป อันนี้ก่อน ข้างใส่ถุงมือมันก็ไม่ถนัด ข้างถนัดมันก็ไม่เอามา งงมาก โอ้ มียอดอวบๆ เอาไปผัดสักหน่อย นี่ป้าบัว โอ้ย ใกล้จะออกอันพรรษาแล้วเนาะ เขาไปแข่งเรือละทางโน้นเนาะ เป็นไง ป่าผักบุ้งหนูอะ สามยอดก็เก็บนะคะ ผักบุ้งต่างแดนนะที่บอกให้ เออ ไม่ต้องรอเยอะ สามยอดก็เก็บแล้ว <laughs> สามยอดก็ผัดแล้วค่ะป้าบัว ต่างประเทศนี่ ไม่ได้รอให้เต็มสระเต็มบ่อเหมือนบ้านเราเนาะ สามยอดก็ผัดละ นี่ พี่วันละช่อง โอ้ ไม่เจอกันนานเนาะ หนูก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สด ค่อยได้ไปหาเพื่อน อันนี้คือกะหล่ำ กำลังจะเพิ่งลงนะคะ นี่ก็เป็นหล่ำหล่ำ ลงไปสามสี่หัวเอง ปลูกมากก็กินไม่หมด เรื่องของเรื่อง หญ้าเยอะ ไม่ได้ทำหญ้า อันนี้แหวกเก็บนะคะ อุ้ย มีหนอนแน่เลย เห็นขี้แมงบ้งนี่นะ เอามือจกเข้าไปเจอบ้งจะทำไง พริก รู้จัก บ่รู้จักพริกเลย กินอย่างเดียวนั่นแหละ มันก็คงจะเป็นประเภทนั้นแหละ ค่อยก็คือกัน ปลูกแล้วก็กินอย่างเดียว อันที่จริง เราจะรู้ไม่รู้เราก็ดูข้างซองเนาะ โอ้ บ้งแล้วบาดนี่ เก็บผักอีตู่ดีกว่า บรอกโคลีเนี่ย กะหล่ำบรอกโคลีนะคะ ใครสนใจติดต่อพุ้นนะ เก็บยอดผักบุ้ง ผักหนูเนาะ มีครบทุกอย่างแต่อย่างละน้อยนะคะ เราปลูกกินคนเดียว เราก็ปลูกแค่พอกิน ดงนี้เก็บทั้งปีแล้วผักบุ้ง โอ้ย ไม่ได้เอามีดมา ต้องเอามีดมา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เป็นไง ดงเนี่ย ผักบุ้งเนี่ย ปลูกดงเนี้ยนะคะ กินทั้งปีเนี่ย ดีเนาะ ตั้งแต่เริ่มปลูกจนตอนนี้ก็ยังเก็บกินอยู่ ก็ดีนะเนี่ย เจอแมงบ้งละ ถอยละ ไปผัดสักกำหนึ่ง <coughs> สะบัดออกก่อน นี่นะคะ งามอยู่นะเนี่ย กินทั้งปีเลย เอาผักอีตู่ไปหัน ใส่หมกปลาลูกคอกเด้อ ป้าบัว อึ๊บ นี่ เป็นไง อันนี้ผักอีตู่เอาไปใส่หมกปลาลูกคอกนะคะ อันนี้หมกปลาลูกคอก มันเบิดยามแล้วหึ มันบ่แม่นแล้วเหรอ เนาะ ป้าบัวเนาะ ผักอีตู่ อันนี้ผักอีตู่ เอาไปใส่หมกปลาลูกคอก เบิดยามแล้วป้าบัวว่า เขาสิกินปลาค่อใหญ่แล้วสิมาลูกคอกจั่งใดเนาะ กอเดียว <laughs> พุ่มเดียวนี้ก็กินทั้งปีเหมือนกันนะคะ เด็ดยอดก่อน เดี๋ยวมันจะดอก เรื่องของเรื่อง เด็ดยอด เดี๋ยวมันจะดอก กำลังจะเที่ยง มันสิดอกแล้วเนาะ กินทั้งปีนี่พุ่มนี่ ไปไว้ใส่แกง กำลังจะดอกก็ไม่ให้มันดอกสักที อันไหนจะดอกก็เด็ดออก เราจะได้กินตลอด เป็นไง ไม่ให้มันดอก โอ้ย ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ถุงแกะออกหมดเลยผักค่อย พริกสาม นี่ <coughs> มาสวนทีหนึ่งเราก็ได้พริกได้ผักครบ เคยเจอแต่พริกไม่เผ็ดรูปลักษณะเอาเหรอ ใช่ เคยเห็น ชิมพริกไม่เผ็ด <laughs> เฮ้ย ว่าไป อันนี้ก็คือหมากเล่นเด้บาด ป้าบัวเอ้ย หนูมาสวนหนูก็จะได้ของกินกลับบ้านทุกอย่างครบจบที่เดียวเด้นี่ นี่คือหมากเล่น หล่นถิ่มเบิดแล้ว เน่าถิ่มเบิดแล้ว บักเล่น บักเล่นนะคะนี่ เก็บหมากเล่นก่อน เห็นไหมคะ เนี่ย สวนเราก็จะมีของกินเยอะแยะมากมาย ก็จะหมดฤดูกาลของเขาแล้ว เขาก็เน่าแล้วค่ะ เห็นไหม เอาไปตำบักหุ่งเด้อ ขึ้นแล้ว ไปตำบักหุ่งเลย หมากเล่น หมากเล่น เราก็จะไปตามสเต็ป มันก็เริ่มเน่าแล้วนะ อันนี้ก็ อุ้ย ร้อน ดงหมากเล่น แต่ก่อนนี่ มีจริงน้องถี พริกไม่เผ็ดนะ จริงเหรอ มันเชื่อได้เหรอ มีแต่ลูกใหญ่ๆ แล้วพริกมันไม่เผ็ดนะ กับหวานๆ นะ <laughs> พริกไม่เผ็ดอยู่สวนหนูนี่ปลูกประจำ พริกเผ็ดก็เอาไปใส่กับข้าว ทีละลูก เวลาทำกับข้าวเราก็ใส่ทีละลูกนะคะ มีอยู่เด้อ <laughs> ไอ้วันละช่องนี่ตั๋วป้าบัวเด้อนะ ป้าบัวเราตั๋วเจ้าเด้อ เสื้อเราเด้ สิตั๋วให้ค่อยซิมพริกเด้เนาะ <laughs> นี่ก็จะเป็นผักกาด ผักกะหล่ำเรานะ เอามาโยนโยนไว้ โอ้ย ร้อน อันนี้อันถั่วนั่นน่ะ ถั่วพุ่มน่ะป้าบัว ถั่วไฮ ถั่วพุ่มเฮานะ งามมากเลย ตอนแรกงาม หนูก็รอกิน ไม่มีลูกเลยอะ ไม่เป็นฝักเลยดู แต่จะรื้อทิ้งนั่นแหละนี่ ป้าซิมทำคลิปอยู่บ่นะ โกหกใครไม่เป็นที่ไหน <laughs> เนาะ ผักอีตู่นะคะ นี่ก็จะเป็นกะหล่ำกับบรอกโคลี <coughs> ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ขึ้นฉ่าย สวนหนูเขาก็จะมีครบ มาที่นี้จบ <coughs> ไม่ต้องไปไหน เก็บทุกอย่างครบจบที่เดียว ขึ้นฉ่าย บาดนี้อันนี้ว่าจะหนาวแล้วก็ว่าจะขุดกลับบ้านกะเพรา ว่าจะขุดใส่กระถางกลับบ้านนะคะ นี่คือกะเพรา โอ้ เม็ดเล็กๆ จริงไม่โกหก <laughs> นี่คือกะเพรา สะออนเนาะ เดี๋ยวมันจะหนาวหนูว่าจะขุดกลับบ้านนะคะ กะเพราแดง กี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หากระถางก่อน เด็ดยอดจนไม่มียอดแล้วกะเพรานะ ไม่มีใบแล้ว เด็ดบ่อยเกิน <laughs> พอ ก็จะปลูกดอกไม้ไว้เป็นหน้าเป็นตาของสวน นี่มีดอกไม้ด้วย อันนี้คือผักแพวนะคะ เอามาจากบ้านเราได้นี่ป้าบัว ผักแพวอันนี้ หลงเหลืออยู่หนึ่งต้นนี่ผักแพว ตอนหนูไปเที่ยวปลูกที่ระเบียงมันตายหมดแล้ว เหลือต้นเดียวผักแพว โอ้ นี่มีดอกไม้ไว้ ที่บ้านรถพุ่มพวง อย่าหวังจะได้เงิน <laughs> เออ หนู เนาะ อันนี้คือผักแป้นนะคะ โอ้ เป็นดอกแล้ว ผักแป้น เอา ถ้าเข้ามาสวนหนูนี่นะ ไม่ได้ตังค์หนูนะเนี่ย ถ้าหนูอยู่บ้านเนาะ ไม่ได้ตังค์หนูจริงๆนะ หนูปลูกทุกอย่างนะเนี่ย นี่ก็ผักอีตู่ เห็นไง ถ้าหนูอยู่บ้านหนูก็ไม่ได้ตังค์หนูจริงๆเลยเนี่ย สั่งของไทยก็ไม่ได้สั่งสักที เพราะเราก็ปลูกทุกอย่าง เออ แล้วหนูจะสั่งมาทำไมอะ จะสั่งผักอะไรหนูก็ปลูกในสวนหนูหมด รถพุ่มพวงเขาก็มีทุกอย่างเนาะ ให้เขาได้เงินบ้างเถอะ ก็สิว่าอะไรเนาะ เขาต้องบ่นหนูแน่เลยเด้อ พี่วันละช่อง เขาต้องบ่นหนูแน่เลย ให้ได้เงินนำแน่ สิว่าอะไรเนาะ โอ้ย ซื้อให้แน่ ให้ได้เงินแน่ ให้ได้เงินใช้แน่ สิว่าอะไร เอา ถ้าหนูอยู่หนูไม่ได้ซื้อของกินจริงๆแหละ พริกก็ปลูก กะเพราก็ปลูก ผักก็ปลูก เออ เลี้ยงสัตว์ไว้กินเอง เอ้ย ไม่เอาแล้วอันนั้นน่ะ ไม่กล้าทำมันเนาะ ถ้ามีเห็ดก็ปลูกเห็ดกินแหละเนาะ ป้าบัวเนาะ เห็ดอันนั้นเด้ บ้านหนูปลูกขายอยู่นะ เห็ดขอนขาวอะ เห็ดขอนขาวน่ะ ปลูกขายอยู่เด้อค่ะ นี่ยอดกะเพรา ให้ได้เงินนำแน่ เพิ่นสิว่าแหละเนาะ เออ เจ้าก็ได้ สุปลูกสุอันสุแนวหลาย ให้พ่อค้าแม่ค้าได้เงินนำแน่ <laughs> ใช่ไหมพี่วันละช่อง ให้เพิ่นได้เงินนำแน่สิว่าเลยเนาะ โอ้ย ร้อนมาก พอแล้ว เที่ยงพอดีนะคะ ทางนี้ หนูก็ปลูกทุกอย่างจริงๆ จะปลูกทำไม เราจะกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้น นี่คำศัพท์ของพระราชาบ้านเรานี่ก็ได้กะเพราแล้ว ได้ผักอันอีตู่แล้ว เห็นไหม ในหลวงพาบอกว่าจะกินอะไรก็ปลูกอันนั้น โอ้ย ร้อน พอละ <coughs> เนี่ย ขึ้นฉ่าย เอาไปต้มจับฉ่าย เห็นไหมล่ะ พี่วันละช่อง มันง่ายจะตาย ชีวิตคนเราเนี่ย จะทำอะไรให้มันยุ่งยาก อย่าบอกว่าอยู่ต่างแดนไม่มีอะไรกิน พลาดแล้วนะคะ คุณพลาดแล้ว ถ้าคุณขยัน คุณก็มีกินทุกอย่าง ปลูกเหมือนบ้านเราเลย ใช่ค่ะป้าบัว เนาะ อยู่บ้านเรา ถ้าเราจะกินอะไรเราก็ปลูกทุกอย่าง อันนี้ก็คือ โอ้ย ร้อน <laughs> สะระแหน่ ตอนแรกหนูปลูกข้าวโพดนี่ หนูรื้อข้าวโพดออกแล้วเนี่ย เอาสะระแหน่ไปลาบงัว วันนี้จะทำลาบเห็นไหม ก็ได้สะระแหน่ นี่ขึ้นเองนะคะ รกตัดทิ้ง รกตัดทิ้งอยู่ ไปทำลาบนะ เห็นไหม จบปะชีวิตเราน่ะ ขาดอะไรอะ พริกก็มี มะเขือ โอ้ย ครบหมดแล้ว ป้าบัวเอ้ย ครบหมดชีวิตหนูอะ พะดา มันมีคนสวนข้างๆ เอามาทำ เดี๋ยว อันนี้หนูจะมาอวด สิ่งที่หนูอยากอวดที่สุดในสามโลก โอ้ย ยุง ยุงก็เยอะนะคะ มาตอนบ่ายไม่ได้ ยุง ผักอีตู่กอนี้ดอกหมดแล้ว กินไม่ทัน กอนี้ดอก ดู เอากระถินมาจากบ้านเราแล้ว หนูเดินเข้ามาหาพริกมันหักนี่ ต้นกระถิน หักเลย อดเลยค่ะ คุณนะ เอาฮอดกระถินมาปลูก ป้าบัวสิว่าแล้วเนาะ นี่มะระนะคะ มะระค่ะ ได้กินสามสี่ลูกแล้ว นี่คือมะระ เอามาใส่ ถั่วพูปลูกครั้งเดียวได้กินหลายปี มันตายค่ะ ต่างประเทศนะ ถั่วพูนะ ตาย อันนี้คือป่าถั่วหนู ชุดแรกที่มันขึ้นนะ โอ้โห ตอนนี้ต้องรื้อทิ้งแล้ว มันไม่มีอะไรแล้ว ถั่วพูก็อยู่แถวเนี้ย <laughs> มะระขึ้นมาคุม มีลูกนึงนะ เห็นอยู่นะ ถั่วพูน่ะ นู่น มีสองต้น แต่หนูปลูกไว้ เห็นมีลูกนึง นู่นคือถั่วพู หาก่อน นี่ถั่วพูมีฝักหนึ่ง มีฝักหนึ่งจริงๆ เนี่ย ถั่วพู <laughs> มะระขึ้นคุมหมดนี่ กินไปหลายลูกแล้ว ใบมันก็ขมดีมากเลย เก็บไปให้เพื่อน เขาไปกินกับน้ำพริกใบมันเนี่ย โอ้ ถั่วหนูอันนี้หมดรอบแล้ว ได้กินดีนะคะพี่น้อง ไม่ธรรมดาเด้นี่ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เก็บใบยอดมะระไป พุ้นนะ ยอดเขานะ นี่เอาไปใส่อัน อะไรนะ อ่อมไก่เนาะ ขมๆ ใส่ละขมปะแล่มปะแล่มจังหน่อย เออ ไปอ่อมน้องงัวเนาะ เอ้ยยะ พี่หนุ่ม พี่หนุ่ม สบายดีนะ เก็บเอาผักกันนี่ไป มันก็แตกมาจนคุมทุกอย่างหมดแล้ว พอแล้ว เอา นี่ลูกหนึ่งนี่เลื้อยลงมานี่เห็นไหม มะระค่อยอะ โอ้ย เลื้อยต้นนั้นทุกต้นแล้ว ตอนนี้ เอาขึ้นไปทางนี้ ค้างหมากถั่วก็สิเป็นอย่างอื่นละ เอา ขมๆ เนาะ พี่หนุ่มแล้วมากินเนาะ ขมๆ เนาะ ขมๆ ครูรัตติการค่ะ โอ้โห ไม่เจอกันนานเลยเนาะ เป็นยังไงบ้างเนาะ หนาวหรือยังทางนู้น สบายดีไหม เป็นไง ยุง เอาทุกอย่าง เต็มกระเป๋าแหละ โอ้ พริกต้นนี้ดกมากเลยนะคะ พริกพันธุ์ ไม่ใช่พันธุ์ดูไบด้วยนี่ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ เอาเขียวๆ ไปชิม อันพี่วันละช่อง เดี๋ยวจะชิมให้ดูวันละช่องเราว่าพริกไม่เผ็ด เดี๋ยวชิมให้ดู เผ็ด โอ้ยเนาะ จะบอกว่าพริกไม่เผ็ด ป้าบัว ช่วยด้วย เผ็ดมาก เผ็ดจังได๋ละบาดนี่ เผ็ดขนาด พริก เม็ดพริกหนูมี หนูก็มาซุกใส่ทุกที่นะ โอ้ย ตายตาย เผ็ด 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 ไอ้วันละช่องถืกตั๋วข้อยแล้ว พริกบ่เผ็ดเพิ่นว่า เก็บใบมะระก่อน เผ็ดบาดนี้ ตายบ่ มีน้ำกินไหมล่ะ ไม่มีค่ะ แบะ เผ็ด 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 โอ้ย ผู้รัตติการขาจะร้องไห้ไหมบาดนี้ เก็บยอดมะระก่อน เก็บใบมะระไปให้พี่หนุ่มใส่อันอ่อมน้องงัวน้องเมียเราก่อน เผ็ดบ่บาดนี้ จือบ่ จือ พอแล้ว มันก็เลื้อยไปทั่วเลยนะ มะระมะเลอะนี่ ห่วย อันถั่วพูนี่มีอยู่ฝักเดียวนะ จะทำ โอ้ มีลูกหนึ่ง นี่ นี่ มีอีกแล้วลูกหนึ่ง เพราะว่ามันหมดรอบแล้วเนาะ นี่มีลูกนี่ ลูกนี่ เอา เอา กล้อง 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 เอา เอา นี่ มะระ มะระหนึ่งลูกนะคะ เนี่ย เริ่มมาอีกแล้ว อื้อหือ เผ็ดมากเลย น้ำลาย น้ำตา เอาที่สบายใจพะนะ อันถั่วพูมีฝักหนึ่งเด้อนี่ เอาไว้อ้าง <laughs> เผ็ด โอ้ย ว่าจะเอาในแผนพันธุ์หมากถั่วไม่ได้นั่นค่ะ ไปแล้วนะคะพี่น้อง เผ็ดมากเลย เจอกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะคะ โอ้ย เผ็ด ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย